อาถรรพ์เจ้าชะตา 7 วันเกิด วันพฤหัสบดี เรื่องต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ สร้างขึ้นจากจินตนาการของแอด โดยแต่งประพันธ์ขึ้น อ้างอิงจากตำนานความเชื่อโบราณ ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริง ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คลิปนี้จะเล่าถึงผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี โบราณว่าไว้ว่า เป็นดั่งผู้รู้ นักปราชญ์ มีพลังปัญญาเป็นเลิศเหนือเจ้าชะตาวันอื่น ทว่าก็มีจุดเปราะบางอันต้องระมัดระวัง เกี่ยวข้องกับการถ่ายเทขึ้นลง หากเข้าไปเกี่ยวข้องก็อาจทำให้ได้พบกับสิ่งลี้ลับ คือยามเมื่อเจ้าชะตาผู้เกิดวันพฤหัสบดี ต้องโดยสารขึ้นลิฟต์ ควรหลีกเลี่ยงขึ้นยามวิกาล เพราะอาจมีบางสิ่งแฝงอยู่ในบานกระจกในลิฟต์ หรือแม้แต่การเดินเหินขึ้นบันไดก็เช่นกัน ควรระมัดระวังยามอยู่ตามมุมโค้งอับสายตา นี่เป็นเรื่องของพลาพล ชายหนุ่มผู้เป็นพนักงานหิ้วกระเป๋าของโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง ในสถานที่อันเป็นแหล่งท่องเที่ยวในฝันของกลุ่มนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ล้วนแวะเวียนเข้ามาใช้บริการมากมาย ยิ่งเวลานี้ที่เป็นช่วงไฮซีซั่น ก็ทำให้แม้แต่ช่วงเวลาที่เข้ากะดึก ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เพิ่งเดินทางบินตรงมาถึง เข้ามาเช็คอินไม่ขาดสาย คืนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่พลาพลยังขนกระเป๋าของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพัก ทั้งเดินนำพวกเขาเหล่านั้นไปส่งที่ห้องอย่างแข็งขัน จะหยุดพักก็เพียงแค่ชั่วเวลาสั้นๆเท่านั้น ขอบคุณครับ ขอให้เที่ยวสนุกในทริปนี้นะครับ พนักงานหนุ่มกล่าวขอบคุณก่อนจะยื่นมือไปรับทิป แล้วโค้งนอบน้อม ขยับกายออกจากห้องของลูกค้าด้วยความสุภาพ พลาพลเดินทอดน่องผ่อนคลายจากการเมื่อยล้า เพราะแบกกระเป๋าเดินทางมาไม่หยุดตั้งแต่เข้ากะ นี่ก็ปาไปเกือบ3 ชั่วโมงแล้ว ไม่น่าเชื่อว่า โรงแรมเล็กๆแห่งนี้ที่มีความสูงเพียงแค่ 13 ชั้น จะมีแขกเข้าพักเต็มเกือบทุกห้อง จนเขาต้องทำงานสายตัวแทบขาด ปกติแล้วกะกลางวันน่าจะงานหนักน้อยกว่ากะกลางคืน แต่คงยกเว้นในคืนนี้ ที่เขาเพิ่งจะย้ายมาจากกะกลางวัน หากมองกันในแง่ดี มันก็ไม่เลวร้ายนัก เพราะอย่างน้อย เขาก็ได้รับทิปจำนวนมากกว่าปกติ แย่หน่อยก็เห็นจะเป็นตอนขากลับลงไปประจำการยังชั้นล่างสุด อันเป็นที่ตั้งของล็อบบี้ ที่เขาจะต้องใช้บันไดหนีไฟในการเดินลงไป เพราะทางโรงแรม มีกฎไม่ให้พนักงานโดยสารลิฟต์ตามลำพัง หากไม่มีลูกค้าอยู่ด้วย พลาพล ที่เพิ่งจะมาส่งลูกค้าที่ชั้นสูงสุดบนชั้น 13 ยืนละล้าละลางหน้าลิฟต์ ใจหนึ่งก็อยากแอบลงลิฟต์ กดปุ่มพรืดเดียวก็ถึงชั้นหนึ่ง แต่ก็กลัวใครมาพบ อาจทำให้โดนรายงานเป็นปัญหา เลยตัดใจ ต้องเดินลงบันได ทั้งที่ความกลัวถาโถมจู่โจมจับหัวใจ ชายหนุ่ม จำได้ถึงคลื่นพลังงานบางอย่าง ยามที่เดินลงไปชั้นหนึ่ง เขารู้สึกคล้ายว่ามีคนจดจ้องเดินตามไปตลอด จนต้องวิ่งแทบตาย เพื่อให้ถึงที่หมายโดยเร็ว ทำให้เกิดอุบัติเหตุพลัดตกบันไดจนเข่าแตก แถมขาแพลงมาแล้ว นั่นเป็นสาเหตุที่ถ้าหากเลือกได้ พนักงานหนุ่ม ก็มักอยากอยู่ประจำกะกลางวันเสียมากกว่า ด้วยเหตุผลที่ว่า กลางคืนกลัวผี จนแม้แต่เพื่อนใกล้ตัวก็หัวเราะเยาะกันมาแล้ว หาว่าเขางมงายกับความ เชื่อล้าหลัง ของผู้เกิดวันพฤหัสบดี ว่าหากต้องโดยสารขึ้นลงลิฟต์หรือบันได ให้ระมัดระวังภูตผีวิญญาณ เชื่อไว้ไม่ลบหลู่เป็นสิ่งดีที่สุด ใครไม่เชื่อแต่พลาพลเชื่อ เพราะเขาคิดว่าเขาเคยสัมผัสสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้มาแล้ว แม้จะเป็นเพียงแค่กลิ่นอายบางเบา จนบางคนบอกว่าเขาฟุ้งซ่านปรุงแต่งจิตไปเองก็ตามที เช่นเดียวกันกับคืนนี้ แม้จะเป็นการเดินลงรอบที่6แล้ว แต่พลาพล ก็ยังไม่รู้สึกชิน ทั้งยังวางใจไม่ได้สักนิด สองขายาวก้าวอย่างไวไม่โอเอ แต่ก็ระมัดระวังไม่อยากพลาดล้มเหมือนที่เคย มือข้างหนึ่ง เลยจับราวบันไดไว้เป็นหลักยึด ยามวิ่งลงรวดเร็ว สลับกับกระโดดข้าม3ขั้นลงมา เพื่อทำความเร็วให้ไวขึ้น เมื่อใกล้ถึงจุดพักระหว่างชั้นอันเป็นพื้นราบเรียบ จู่ๆแสงนีออนในปล่องทางเดินหนีไฟก็กระพริบถี่ๆก่อนจะดับพรึบไม่มีปี่มีขลุ่ย พลาพลสบถเสียงดังในความมืด หยุดเดินเพื่อหยิบมือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกง แล้วเปิดฟีเจอร์ไฟฉายขึ้นมาเพื่อใช้ส่องสว่างทางเดิน แม่งเอ้ย เสือกมาดับอะไรตอนนี้วะ กูเพิ่งจะถึงชั้น9เอง เฮ้ย ความมืดแทบจะมิด มีเพียงไฟจากเครื่องมือสื่อสาร ทำให้ชายหนุ่มก้าวลงได้อย่างเชื่องช้า ทั้งที่ในใจกระโจนไปถึงชั้นหนึ่งแล้วก็ตามที เสียงจากฝีเท้ายามเดินลงกระทบพื้นมันสะท้อนก้องภายในปล่องหนีไฟ มันเป็นเสียงก้าวของพลาพลเพียงผู้เดียว เพราะเวลาดึกสงัดเช่นนี้ คงไม่มีผู้เข้าพักคนไหน นึกสนุกอยากมาเดินเล่นในนี้หรอกกระมัง แต่จู่ๆพนักงานหนุ่ม ก็กลับได้ยินเสียงก้าวเดินกระทบ ในจังหวะดังใกล้เคียงกันกับเขา ชนิดที่เรียกว่า หากไม่สังเกตก็แทบจะไม่รู้ ใจของพลาพล ตกวูบไปอยู่ตาตุ่ม นึกปลอบใจตัวเองว่าเขาอาจเพี้ยนหนัก คิดมากจนขั้นหูเบลอ เลยตัดสินใจหยุดเดิน ยืนนิ่งกับที่ บริเวณใกล้ทางออกชั้น7คิดมากไปเองมั้ง ไม่มีเสียงอะไรนี่หว่า ลมหายใจถูกปล่อยยาวออกมาผ่านปลายจมูกอย่างโล่งอก ก่อนเขาจะรีบเดินต่อไม่ชักช้า เพราะอยากไปให้พ้นจากบันไดหนีไฟโดยไว ทว่าเสียงฝีเท้าเจ้ากรรม ก็กลับคืนมาในบัดดลเช่นกัน ยิ่งกว่านั้น จังหวะการก้าวก็ฟังเร่งรีบ ไม่ใช่จังหวะเดียวกันกับเขา และกำลังก้าวคร่อมกันอยู่ด้วย เฮ้ย ลูกช้างกลัวแล้ว อย่าทำอะไรลูกช้างเลย กราบละ ปากก็แหกปากร้อง สองขาก็วิ่งลงอย่างรวดเร็ว เมื่อพลาพลรู้ว่าเสียงฝีเท้านั้นดังมาจากชั้นบนเหนือศีรษะตัวเอง แล้วยังดังใกล้เข้ามาทุกขณะ ชายหนุ่มวิ่งไม่คิดชีวิต บางจังหวะกระโดดลง จึงทำให้พลาดล้ม ทำเอาหัวเข่ากระแทกลงเต็มแรง ทว่าพลาพลก็ไม่มีเวลาโอดโอย แม้เจ็บปวดแค่ไหน ก็ฝืนลุกขึ้นอย่างไวแล้ววิ่งต่อทันที ป้ายบอกหมายเลขชั้นว่ามาถึงชั้น6แสดงว่า ผ่านเกินมากว่าครึ่งทางแล้ว แต่คนอกสั่นขวัญแขวนก็ไม่คิดชะลอฝีเท้ายังตั้งหน้าตั้งตาใส่สุดชีวิต แต่ที่ทำให้พลาพลรู้ว่า กำลังโดนสิ่งเร้นลับเล่นงานแล้วนั่นก็คือ ไม่ว่าเขาจะวิ่งยังไง วิ่งเร็วแค่ไหน ลงไปไม่รู้กี่ชั้นต่อกี่ชั้น แต่ป้ายบอกก็ยังคงขึ้นเป็นเลข6อยู่ที่เดิม วนเวียนซ้ำๆ ให้รู้ว่าเขายังอยู่ที่ชั้น6ไม่เปลี่ยน กลัวแล้วลูกช้างกลัวแล้วปล่อยลูกช้างไปเถอะจ้า สองมือชายหนุ่มประนมยกสูงท่วมหัว แข้งขาที่เคยวิ่งเร็วก็สั่นสะท้านแทบไร้เรี่ยวแรง ขามันแข็งจนแทบขยับไม่ไหว แต่ก็ยังฝืนลากเดินลงไปเรื่อยๆ เหมือนจะได้ผล พลาพลไม่ได้ยินเสียงวิ่งไล่ตามหลังมาแล้ว แถมสัญลักษณ์บอกชั้น ก็เลื่อนมาเป็นหมายเลข5พลังใจจึงหวนคืนกลับมา ให้คนขาสั่น พอจะมีกำลังก้าวเดินลงต่อไป เพียงแต่ ระหว่างทางลงชั้น5ไปสู่ชั้น4บริเวณหัวโค้งบันได พนักงานหนุ่มก็ถึงกับตัวชา เมื่อได้มองเห็นร่างของชายผู้หนึ่ง ยืนหันหลังให้พร้อมกระเป๋าเดินทางพรุงพรัง ความกลัวสุดขีด จับขั้วหัวใจพนักงานหนุ่ม ทำให้พลาพล ไม่สนใจแล้วว่า คนคนนั้นเป็นแขกผู้เข้าพักจริงหรือไม่ ในหัวคิดนำไปก่อนว่าเป็นผี เลยไม่รอช้าออกวิ่งลงไปด้านล่างอย่างเร็ว ลืมความเจ็บปวดบริเวณเข่าก่อนหน้านี้ไปจนสิ้น เพียงแต่ไม่ทันไร ก็เกิดเหตุชวนสะพรึง เมื่อเขารู้ว่าตนเอง วนกลับมาที่เดิม คือทางลงเชื่อมต่อระหว่างชั้น4และชั้น5เพราะมุมโค้งอันอับสายตาเมื่อเคลื่อนผ่าน ก็ได้พบกับชายคนเดิมที่หันหลังให้กัน พลาพลขนหัวลุก แหกปากร้องตกใจดังลั่น วิ่งวนกลับขึ้นไปด้านบน แต่ก็วนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว ที่แย่ยิ่งไปกว่าเก่า เห็นจะเป็นชายคนนั้น ที่แม้ลำตัวจะหันหลังให้เห็นเพียงบ่ากว้าง แต่ศีรษะเจ้ากรรมของหมอนั่น ดันหมุนมาด้านหลัง หันมามองเขาพร้อมกับแสยะยิ้มสยดสยอง พร้อมกันกับใบหน้าโชกเลือด กะโหลกยุบ ดูบิดเบี้ยว ทั้งในตาทะลักออกมาข้างหนึ่ง เสียงหัวเราะของผีร้าย ดังลั่นแข่งกันกับเสียงแหกปากร้องตกใจ ก่อนพลาพลจะรู้แล้วว่า ไม่ว่าเขาจะหนีด้วยการขึ้นบนหรือลงล่าง ก็ไม่มีวันหนีพ้น เพราะมันวนเวียนอยู่ณจุดจุดเดิม กลัวแล้ว ลูกช้างกลัวแล้ว ช่วยด้วย ใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วย กลัวเหรอมึง มึงมันแรงน้ำใจนัก เห็นกูแบกกระเป๋าก็ไม่ช่วยเหลือ แล้วมึงอย่าหวังเลย ว่าใครจะมาช่วยมึง เสียงสั่นประสาทจนพลาพลสติกระเจิง นั่งคุกเข่ายกมือไหว้ท่วมหัว เพราะขาสั่นสิ้นเรี่ยวแรงก้าวไปไหนไม่ได้ เลยก้มหน้าร้องห่มร้องไห้ขอชีวิตจากภูตผี อย่าฆ่าลูกช้างเลย หากลูกช้างล่วงเกินอะไร ขออภัยลูกช้างด้วย คนอย่างมึงมันต้องมาอยู่แทนกูนี่ ตายซะเถอะมึง ปีศาจร้ายหมายอยากได้คนอยู่แทน แม้ยืนอยู่กับที่ แต่ช่วงแขนกลับยืดออกจนยาว จนฝ่ามือเต็มไปด้วยเลือดเกรอะ บีบคอชายหนุ่มเต็มแรง พลาพลชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น รู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า คงต้องกลายเป็นผีเฝ้าบันไดแห่งนี้ แทนวิญญาณชั่วตรงหน้าเป็นแน่แท้ เมื่อลมหายใจสุดท้าย ใกล้จะหมดลง ก่อนที่สติจะดับวูบ ในครรลองสายตาของเขา ก็เห็นแสงสว่างของนีออนกระจ่างขึ้น อันเป็นเวลาเดียวกันกับผีสางตนนั้น สลายหายวับไปในทันที ชายหนุ่มผู้เฉียดตายกลายเป็นผี ค่อยๆคลานขยับไปยังประตูทางออกของชั้นสี่ กระทั่งลุกขึ้นยืนเดินออกไปจนพ้นบันไดหนีไฟ อันเป็นสถานที่ต้องห้ามของผู้เกิดวันพฤหัสบดี ร่างของเขานอนหายใจหอบแรงอยู่บนโถงด้านหน้าประตูของบันไดหนีไฟชั้นสี่ หมดสภาพ ไม่สามารถเคลื่อนกายลุกไปไหนได้อีก ในหัวนึกขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยกราบไหว้บูชา ทั้งยังนึกตำหนิตนเองที่ไม่ระมัดระวัง รู้ทั้งรู้ว่าโรงแรมแห่งนี้ เคยมีตำนานกล่าวขวัญกันถึงนักท่องเที่ยวตกบันไดหนีไฟเสียชีวิต โดยร่างของเขาผู้นั้น ร่วงหล่นจากชั้น 13 แล้วมาห้อยต่องแต่งอยู่ที่ชั้น 4 อันเป็นชั้นที่พลาพลเพิ่งได้เจอวิญญาณดวงนั้นนั่นเอง โปรดติดตามคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องราวอาถรรพ์ของคนเกิดทั้ง 7 วันได้ในโอกาสต่อไปนะคะ หากชื่นชอบ แอดฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับฟังคลิปใหม่ๆได้เป็นประจำ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยค่ะ